ไปเลยครับ สวัสดีครับผมช่องไอ้เอิญเนาะครับนี่ มื้อนี้มีอาหารสิงโตครับผม
ครับ
กับนุกเกอร์ครับ
จุตับจุตับ ตับหวาน
แม่เจ้าภาพเพิ่นจัดให้บักย่างคักเลย
ยังสดๆอยู่
โอ้นุกเกอร์นี่ใส่ซ้อนสดมายังถึง
เก็บอะไรเก็บอะไร
ตับหวาน
ยังสดๆอยู่เนาะ
นี่ครับนักร้องเขาครับเป้าหนุ่ยวัชรกรครับนี่ครับโอ้ยเขาบอกตับไป
นี่มันเห็นจังซี่นี่นี่
โอ้ฮอฮอเนาะ
นี่
นี่
ที่เด็ดที่เด็ด
เป็นว่าที่เดี๋ยวต้องฮอฮอตับ
ไปกินปิ้ง
พักน้ำใบพักก็มีเด้
นี่ครับ พันตับครับพันตับ สวัสดีซ่องบ่าวเอิ้นนะครับบ่าวแจ็คคิมนะฮะ
นี่ คุยแก้วออกไปครับ
ไปลงสตอรี่เพจกัน
ผักต้องมีผักตามไว้ อันนี้เขาเอิ้นผักยังไงเนี่ย บ่หัว พี่จอน แล้วนุกเกอร์ชิมแล้ว
โอ้สดเลือดตับสด
แม่นแม่น
ชิมแล้วบ่
ตับนี่มากไง
รับนี้ด้วยกันนะ
สดครับ
อืมสดจัด ชิมกันนะชิมกันนะ
เดี๋ยวละสองเดี๋ยวสาม
เดี๋ยว ซาซิมิตับครับ สดกักครับพักกันเข้ากันเนี่ยแซ่บ
แบบไม่หอม
ครับพักไว้ เป็นไง สุดยอดสุดยอด
รสได้ไงแล้ว
ตาแก้วเผ็ดจังไง
ธรรมดา
เมนูต้ม
แบบเพื่อน
ต้มนัวๆครับต้มผม
นี่ครับอาหารบ้านงานแซ่บครับมื้อนี้ บรรยากาศแซ่บแซ่บ แซ่บทุกอย่างครับ
ครับก้อย ก้อยลาบลาบลาบเหนียวครับเนี่ย ลาบเหนียว สุดยอดครับมีขวน้ำครับ เดี๋ยวก็รอ ชมตอนแห่เนาะเดี๋ยวจะถ่ายสาวซ้ำน้อยให้เบิ้งครับผม เดี๋ยวถ่ายสายสาวซ้ำน้อยให้เบิ้ง รอติดตามตอนต่อไปครับ